เจริญพรนะ
มีกตีตัวของ บ่มีก็บ่เป็นหยัง เจริญพรก่อนจะเว้าเข้าในเรื่องกาไขจาเทศนาคำสอนบนแสดงนิทานเริ่ม เติมน้ำตาลในหวานลิ้นศิลปินนักเทศสาพวกเจ้าหัวโลกได้นำมาศรัทธาพี่น้องผู้มาร่วมตะนังฟังได้มาเจอกันอีกครั้งถือว่าบุญฉันหลายบรรยายมาธรรมภาคประพันธ์นิทานแจ้งมาแสดงวัดนี้นำนิทานที่ว่าดีให้โยมท่านได้ฟังเรื่องจักเรื่องเกิดตั้งแต่เหิงนานบ่นานบ่รับรู้นำมาอ้างให้ท่านฟังเรื่องลูกบ่ดีผีบ่กุ้มเป็นเรื่องเกิดตั้งแต่ครั้งโบราณเรากันมาหลานจะนำอามาจาเพื่อสนองศรัทธาทานฟังผลงานมาหลายเรื่องนำทำนองเสียงบ่มีเบื่อขอบพระคุณท่านเจ้าภาพที่ยังเสือในผลงานอีกครั้งนิมนต์ไว้บ่ระไร อาจารย์ในถึงมองนิท่านธรรมะนำมากล่าวพ่อให้หูเรื่องเล่านิท่านเรื่องนี้ที่เป็นเทวสำใด ตอนนี้ไขถึงเจ้า